สวัสดีจ้า คือเก่า นอนบ่หลับ หิวรอบดึก เฮ็ดน้ำยาไว้ น้ำยาหม้อนี่3 มื้อแล้วพี่น้อง สาดพริกป่นใส่มาอีก ว้าว หิว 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 365 วัน มีเส้นอยู่ในร่างกาย 365 วันคือกัน <laughs> ว้าย ใส่ดีใส่ตาซะเนาะ มาเด้อ ไผบ่หลับบ่นอนมากินกับพี่เอเด้อจ้ะ โอ้ย อยากให้เบิ่งนาฬิกาเด้ รอบดึก ใส่ข่าอ่อนนำจ้ะ นี่ เห็นเส้นบ่ได้ น้ำลายแตก น้ำลายแตก คำใหญ่ๆ แซ่บ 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 เป็นว่าขนมจีน เป็นว่าก๋วยเตี๋ยว บ่มีคำว่าบ่แซ่บ มาเด้อพี่น้อง ลืม มีผักบุ้งลวก มีสะระแหน่ สะระแหน่นะจ๊ะ สะระแหน่ ใบเลื่อย ใบเลื่อย สะระแหน่ สะระแหน่ ผักขา ได้ผักขามาหน่อยหนึ่งเว้ย เนี่ย เหี่ยหลุดปาก สิวขึ้น ข่าอ่อน ผักบุ้งลวก ผักบุ้งนาลวก ว้าว สะใจรอบดึก สะใจตอนดึก ไฟส่องหัวเหม่ง ไฟส่องหัวล้าน กรีดนิ้ว นางงาม นางเอกเพิ่นกรีดนิ้ว <laughs> ขึ้นหัว เผ็ด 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 เผ็ดแต่ก็แซ่บ เผ็ดแบบสะใจ เผ็ดแบบแซ่บๆ ว้าว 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 สะระแหน่ สะระแหน่ กินเบิดนี่ล่ะจ้าผัก บ่เหลือดอก พี่เอมักกินผัก พี่เอว่าคลิปมันสิยาว คลิปมันสิยาวกว่านี้ เดี๋ยวพี่เอนั่งห้าวผัก กินผัก พี่เอสิขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพี่เอปิดคลิปแล้วพี่เอสินั่งกินต่อ คลิปมันสิยาว ลองเฮ็ดคลิปสั้นๆกับเพิ่นแหน่ เฮ็ดแต่คลิปยาวๆหลาย พี่น้องเพิ่นสิเบิ่งให้บ่จบ ไปแล้วเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมคลิปพี่เอจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เอแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า